คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ครับประธานจัดการแข่งขันนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีกรุงเทพต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน พันตำรวจโทอภิวัฒน์สิงห์ปลูกสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลธรรมศาลาที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาสีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุมานเกม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มานะครับ พามาเยี่ยมชมนะครับ ในสีส้มนะครับกับกีฬาสีวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ชื่อจุ้ยครับอาจารย์
ชื่อจุ้ยนะครับ
ครับ
จุ้ยความรู้สึกยังไงกับกีฬาสีวันนี้
ก็สนุกดีครับได้เจอเพื่อนๆเยอะครับ
เฮ้ย ได้ข่าวเมื่อเช้าแต่งตัวหล่อเลยไปทำอะไรมาครับ
เป็นถือธงโรงเรียนครับ
ถือธงนะครับ ถือธงนะครับ อ่า จุ้ยเนี่ยเป็นศิษย์เก่าอยู่แล้ว
ครับอาจารย์
กีฬาสีที่ผ่านมากับในปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างกันบ้างไหม
แตกต่างกันครับ
ดีไหม
ณปัจจุบัน พัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ
อ๋อนะครับ รู้สึก ตื่นเต้นไหมกับกีฬาสีวันนี้
ก็ตื่นเต้นครับอาจารย์
ตื่นเต้นนะครับ อ่านะครับ ก็ก็อันนี้เป็นความ เห็นนะครับของนักศึกษานะครับ สีส้มนะครับ ที่ที่เคยผ่าน งานกีฬาสีมาแล้วนะครับ กับปัจจุบันเนี่ยเขามีความตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลงแล้วแปลกใหม่นะครับผมครับขอบคุณมากครับจุ้ยสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สาวสวยสีฟ้ากันหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างลูกวันนี้
สนุกดีค่ะ
สนุกดีเป็นปีแรกของเราป่ะ
ปีที่สอง
ปีที่สองนะครับ เป็นปีที่สองนะครับของสาวสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อจริงเหรอ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อสาค่ะ
อ๋อนะครับ โดยภาพรวมเนี่ย เราประทับใจไหมกับการแข่งกีฬาวันนี้ เราประทับใจไหมกับการแข่งขันกีฬาวันนี้
ประทับใจค่ะ
ประทับใจนะอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่มีนะคะประทับใจหมด
ไม่มีนะครับ แล้วเย็นนี้จะออกไปเต้นหน้าเวทีไหม
จะอยู่ถึงเย็นหรือเปล่า
จะอยู่ถึงเย็นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสาขา
การตลาด
การตลาดนะครับเป็นสาขาการตลาดนะครับเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะอยู่ถึงเย็นหรือเปล่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ
จะหนีกลับบ้านแล้ว
โอ้ตายเลยนะครับนึกว่าจะอยู่ปาร์ตี้ตอนเย็นนะครับก็ขอให้สนุกกับกีฬาที่วิทยาลัยจัดให้นะครับครับผมขอบคุณครับ เป็นไงครับสำหรับกีฬาสีวันนี้
สนุกค่ะ แต่ว่าร้อน
ร้อนเป็นเป็นปีแรกไหม
เป็นปีแรกค่ะ
เป็นปีแรกด้วยนะครับแล้ว อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาสีในปีต่อๆไป
อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ อยากให้เอ่อมีรั้วรอบขอบชิดมากกว่านี้ค่ะ
แล้วเราขอบคิดมากกว่านี้นะครับ รั้วเล่าขอบคิดรั้วเล่าครับแต่มันหนีออกกันนะครับนะแล้วเย็นนี้จะหลู่จะอยู่ร่วมปาร์ตี้ไหม
<laughs> อยู่ค่ะอยู่
อยู่นะครับนี่เย็นนี้สนุกแน่นอนหวังว่าคงจะเจอไปเต้นหน้าเวทีนะ
ค่ะ <laughs>
อ่านะครับผม
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาถามอีกคนหนึ่งนะครับเป็น ศิษย์เก่าด้วยนะครับแล้วก็เป็นศิษย์ปัจจุบันด้วยนะครับก็เป็น leader ด้วยของสีเขียวนะครับ อ่าชื่ออะไรครับลูก
ทักษพรค่ะ
ทั้งสพรหรือหนูจันนะครับหนูจันเป็นไงบ้างลูกกันสำหรับกีฬาสีวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ เป็นไงประทับใจไหมเหนื่อยไหม
ประทับใจ เหนื่อยค่ะ
หนักใจไหม
ไม่หนักใจ
กับลีดไม่หนักใจนะนะครับ อ่าสู้ไหมวันนี้
สู้ค่ะ
สู้ค่ะนะครับขอให้ได้แชมป์นะลูกนะวันนี้มามาสัมภาษณ์ตัวจี๊ดธุรการหน่อยนะครับ <laughs> อาจารย์น้ำฝนเป็นไงบ้างครับสำหรับกีฬาสีวันนี้
อ๋อวันนี้ค่ะคือสนุกมากเห็นแบบบรรยากาศนะคะ แล้วก็นักศึกษาคือให้ความร่วมมือแล้วก็แบบทุกคนมีความสุขอะค่ะกับกิจกรรมนี้อะค่ะ
อ๋อผมเห็นอาจารย์น้ำฝนสนุกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับสนุกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อเมื่อเช้าก็สนุกครับอันนี้เป็นตัวตึงนะครับตัวตึงนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะเริ่มจากเมื่อวานแล้ว โอ้โหตัวตึงเลยเหรอคะ
ภาพรวมมองน้ำฝนว่าที่วิไลจัดเนี่ยดีไหม
ดีมากค่ะอันนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ให้กับนักศึกษานะคะ แล้วก็อย่างอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยนักศึกษายังได้รู้จักกันนะคะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบสมทบของเราอะนะ
ครับ ครับผมอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เพิ่มเติม
จากใจ
จากใจเอาจริงๆอ่ะมัน perfect ทุกปีอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยแบบมีความสุข happy ทุกปีดีอยู่แล้วค่ะ
ครับผมอ่าอันนี้คือจากใจนะครับตัวตึงธุรการนะครับขอบคุณมากครับวันน้ำฝนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
งานนี้งานกีฬาสีนี้นะครับก็จะขาดไม่ได้นะครับคืออาจารย์ปกครองนะครับคอยดูความเรียบร้อยเกี่ยวกับนักศึกษานะครับเดี๋ยวถามอาจารย์โกนะครับอาจารย์โกครับวันนี้รู้สึกหนักใจไหมครับ
ครับผม
กับปีแรกที่กลับมาเป็นอาจารย์
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีนะครับอ่า
มันดีมันดี
มันดีนะครับ
ครับผม
เด็กดื้อไหมครับ
ก็พอได้ครับมีมีที่มีดื้อบ้าง
พอได้มี มีดื้ออยู่นะครับ แต่เอาอยู่นะ
เอาอยู่อยู่ครับ
เอาอยู่นะครับ วันนี้
ไหวครับ
ในในความปลอดภัยหรือการดูแลเนี่ยต้องยกให้อาจารย์ปกครองนะครับ อาจารย์โกเนี่ยนะครับ มาปีแรกนะครับ ในฐานะของอาจารย์แต่ก็ไม่หนักใจนะครับไม่หนักใจนะครับก็ขอขอให้อาจารย์โกปฏิบัติหน้าที่เต็มที่นะครับผมขอบคุณครับ
ไม่หนักครับผม สบายแน่นอนครับ ครับผม ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ ก็อยากจะถาม การเกี่ยวกับการจัดงานวันนี้นะครับผอคิดว่าในภาพรวมเนี่ย
ครับ
แต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เออโดย ภาพรวมแล้วมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าแต่ละสีนั้น
ครับ
ได้ รวมพลังรวมใจกัน
ครับ
เพื่อกิจกรรมอย่าง นี้ที่ทางวิทยาลัยคณะครูบาอาจารย์ได้จัดให้
ครับ
ให้ความร่วมมือกันดีทั้ง
ครับ
ทั้ง staff ทีมงานทั้ง leader ทั้งอะไรไม่ย่อท้อต่อแสงแดด
ครับ ครับโดยเฉพาะผอด้วย
ครับครับเราก็จะร่วมสนุกด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ตอนเย็นๆก็ทานเลี้ยงด้วยกัน
ครับ
เป็นเป็นจุดมุ่งหมายก็คือความรักความสา
ความสามัคคี
ระหว่างสาขาระหว่างแผนกต่างๆใช่ครูอาจารย์ด้วยเป็นเป็นความสุขร่วมกันในหนึ่งปีก่อนที่จะสิ้นปี
ครูอาจารย์ด้วยอ่าครับผม ครับ ครับผม
ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยครับครับ
ครับ อันนี้ เด็กๆฝากบอกมาบอกมันร้อนเราจะมีแนวทางแก้ไขอะไรบ้างไหมครับ
แนวทางในอนาคตมันก็อาจจะมีโครงการ
เป็นเรื่องของอนาคต
ปรับ ไปเรื่องของอนาคตนะ
ครับ
แล้วก็มีมีโครงการอยู่
ครับ
จะสร้างโดมสร้างอะไรเพื่อ
ครับ ครับผม
ให้บรรยากาศมันร่มรื่นมัน
ครับ ครับ
มันเย็นกายสบายใจครับครับ
ครับผมครับผม ก็ขอบคุณผอมากนะครับที่ทำให้กิจกรรมดีๆเกิดขึ้นครับ
ครับขอบคุณนะขอบคุณนะพวกเรา
ขอบคุณครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ
โพลีเจริญเจริญ